ดิฉัน Theerarat สำเร็จวาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยฉันได้รับมอบหมายจากทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลให้ได้ตอบคำถามของทางท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านถากูลยะแสงที่มีความเป็นห่วงเป็นใยในสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือในขณะนี้ค่ะ ถ้าจะเห็นการทำงานของทางภาครัฐนะคะ เราประเมินสถานการณ์อุทกภัยดินโคลนถล่มที่เกิดขึ้นในภาคเหนือขณะนี้อยู่ในระดับรุนแรงมาก เป็นภาวะที่พี่น้องประชาชนนั้นได้รับผลกระทบอยู่ในระดับรุนแรงสูงและแล้วค่ะเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทุกๆภาคส่วนจะได้มาช่วยเหลือกันในภาวะที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหาอยู่ ฉันก็ต้องเรียนว่า ทุกๆกระทรวงนะคะที่ได้ทำงานร่วมกันจะเห็นถึงการลงพื้นที่อย่างแข็งขันอย่าง เต็มที่ของทางท่านรัฐมนตรีทุกๆกระทรวงท่านรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงทางท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้มีการสั่งการอยู่ที่จุด ที่เกิดเหตุด้วยนะคะแล้วก็ในทุกๆวันเราได้มีการอัปเดตข้อมูลสถานการณ์ของพี่น้องประชาชนที่ได้ประสบปัญหาอยู่อย่างต่อเนื่องในจุดไหนที่ต้องมีการเฝ้าระวังในจุดไหนที่จะต้องเตือนให้มีการเตรียมพร้อมในจุดไหนที่จะต้องให้พี่น้องนั้นอพยพออกจากพื้นที่ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรึงกำลังแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะในส่วนของการคาดการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหน้างานด้วย เราจะเห็นว่าในขณะนี้ค่ะมีพายุหลายลูกนะคะมีในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่อง มันจึงทำให้เราเห็นภาพของความสูญเสียของพี่น้องประชาชน อย่างท่านสสถากูลนะคะได้ลงไปในพื้นที่ของเชียงรายที่ท่านได้ดูแลรับผิดชอบอยู่ก็ได้เห็นถึงความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนได้เห็นถึง ซากปรักหักพังได้เห็นถึงโคลนที่ยังทิ้งอยู่ในพื้นที่แม้ว่า ฝนจะผ่านไปแล้วเห็นแล้วค่ะในสิ่งที่ท่านกังวลและสงสัยว่า ภาวะปกติของเราเข้าใจตรงกันหรือเปล่า ดิฉันคิดว่ามันเข้าใจไม่ยาก ก่อนที่พายุมาเป็นยังไง หลังจากที่พายุผ่านไป การเข้าดูแลซ่อมแซมบ้านของพี่น้องประชาชนการดูระบบสาธารณูปโภคให้กลับมาใช้ได้ด้วยดีนั่นก็คือสิ่งที่เราตั้งหวังแล้วก็มุ่งมั่นจะทำให้เร็วที่สุดแต่แน่นอนค่ะอย่างที่ฉันเรียนไปว่า อุทกภัยรวมถึงน้ำป่าที่เข้ามาอย่างหลากมากในขณะนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เราพบกันอยู่เป็นประจำทุกๆปีไม่ใช่สิ่งที่เราจะประเมินสถานการณ์ได้ต่ำว่าทุกๆอย่างจะกลับมาเป็นสภาวะปกติภายในเจ็ดวันสิบวัน หรือหนึ่งเดือน แต่เราจะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สภาวะปกติของพี่น้องประชาชนในการอยู่อาศัยนั้นกลับมาโดยเร็วที่สุด ฉันคิดว่าเราคิดเห็นไม่ต่างกันค่ะที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนจะต้องช่วยกันทำงานอยู่ในขณะนี้ และในส่วนที่ท่านกังวลและสงสัยนะคะในเรื่องของการเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้เป็นโอกาสดีที่ดิฉันจะได้ให้ทราบว่าในส่วนของงบประมาณนะคะที่เราได้เตรียมไว้มีถึงสามส่วนใหญ่ๆด้วยกันส่วนใหญ่สุดแน่นอนค่ะที่ดิฉันต้องบอกว่าเราได้รับทราบว่ารัฐบาลนั้นทำงานอย่างรวดเร็วแล้วก็ เรียกว่าอยากที่จะให้เม็ดเงินนั้นได้ลงไปถึงพี่น้องประชาชนอย่างเร็วที่สุดนั่นก็คือในส่วนของ สามพันสี่สิบห้า ล้านบาทนะคะที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีได้อนุมัติงบกลางลงไปเราอยากที่จะโอนวันนี้ปุ๊บแล้วก็ถึงมือพี่น้องประชาชนพรุ่งนี้เลยค่ะแต่แน่นอนว่ากระบวนการแล้วก็ process ต่างๆนั้นยังต้องปฏิบัติตามอยู่เรายังมีหน่วยงานรัฐหน่วยงานรัฐอื่นๆที่คอยติดตามการทำงานของรัฐบาลในเรื่องของการใช้จ่ายเงินงบประมาณในส่วนนี้เราไม่สามารถที่จะทำได้ตามใจชอบว่าได้เงินแล้วส่งตรงได้เงินแล้วส่งไปเลย แต่ดิฉันไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะในภาวะที่เราเรียกว่าวิกฤตแล้วก็พี่น้องประชาชนรอความช่วยเหลือค่ะเรามีการเร่งรัดนะคะให้ในเรื่องของการทำงานเป็นไปอย่างเร็วที่สุด ฉันขออนุญาตอธิบายในส่วนแรกนะคะในเวลาที่จำกัดอยู่ในขณะนี้ สามพันสี่สิบห้า ล้านบาทค่ะที่เราได้อนุมัติลงไปอันนี้หมายถึงทั่วประเทศทั้งห้าสิบเจ็ดจังหวัดที่เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติที่ได้ประกาศออกมาแล้วแต่ที่ฉันเป็นกังวลอยู่ในขณะนี้ค่ะทั้งทางภาคเหนือนะคะเชียงมาเชียงเชียงใหม่เชียงรายลำปางค่ะเรามีการสโคปเข้ามาในพื้นที่นะคะที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนนั้นได้รับดูแลได้รับการดูแลอย่างตรงจุดอย่างที่บอกไปค่ะในเกณฑ์ในส่วนของ ห้าพัน เจ็ดพัน เก้าพัน ถามว่าเพียงพอไหมไม่เพียงพอค่ะตู้เย็นเครื่องเดียวสูญเสียก็ ห้าพัน แล้วนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอีกเป็นจำนวนเท่าเท่าเท่าไหร่เยอะมากนะคะแต่เป็นความจำเป็นค่ะที่เราจะต้องดูแลพี่น้องทุกๆคนให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงฉะนั้นแล้วในส่วนแรกที่ทางพี่น้องประชาชนจะสามารถได้รับเลยนั่นก็คือเป็นแบบปูพรมนะคะ ห้าพัน บาทในเบื้องต้นในสัปดาห์นี้นะคะที่เราใช้เกณฑ์ที่เคยได้ประกาศมาจากการขอมติครม.ในครั้งที่แล้วแล้วหลังจากนั้นค่ะมีแนวโน้มว่าเราจะสามารถของดเว้นนะคะหรือว่ากำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ภายใต้มติของครม.ในอังคารหน้านี้ให้เป็นอัตรา เก้าพัน บาทนะคะเบื้องต้นก่อนฉะนั้นสิ่งที่จะต้องมาพิสูจน์ในเรื่องของการ ประสบภัยในระยะเวลาหนึ่งวันถึงเจ็ดวันก็จะอยู่ในเกณฑ์เดียวกันทุกคนได้รับผลกระทบคือน้ำมาอย่างเร็วในหนึ่งวันนี้แม้วันที่สองวันที่สามน้ำจะไปแล้วนะคะแต่ความสูญเสียเกิดขึ้นเราก็จะสามารถใช้เงินจำนวนนี้ชดเชยได้ทันที ดิฉันคิดว่าในข้อมูลส่วนนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเองรวมถึงทางรัฐบาลเองก็ได้นำเสนออย่างครบถ้วนนะคะท่านสามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้ว่าช่องทางของการเงินจะไปอย่างไรนะคะมันต้องมีการตรวจสอบจากทางปภ.จังหวัดส่งมาที่ทางส่วนกลางนะคะหลังจากนั้นก็จะอนุมัติเงินนะคะจากกรมบัญชีกลางไปสู่ธนาคารออมสินแล้วก็จ่ายตรงให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยได้ทันที ดิฉันคิดว่าตอนนี้ทุกคนได้เร่งทำงานและเราก็หวังว่าในสิ่งที่ท่านกังวลว่าจะต้องมีกรอบเก้าสิบวันไหมถึงจะได้เงินนะคะดิฉันขอให้ลืมตัวเลขตัวนั้นไปนะคะพรุ่งนี้เราจะเห็นว่าจะมีพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยส่วนหนึ่งจะสามารถรับเงินเยียวยาจากงบกลางได้ทันทีค่ะ นี่คือส่วนแรกนะคะที่ฉันได้ ชี้แจงให้ท่านท่านทราบในส่วนที่สองค่ะที่เราจะมีการเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของเอ่อเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ท่านได้กล่าวตัวเลขมานะคะว่าถ้าหากว่าเสียหายทั้งหลังนะคะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทเนี่ยเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ถ้าหากว่ามีการพิสูจน์แล้วก็การรวบรวมข้อมูลจากทางพื้นที่มาแล้วยังมีกรณีเสียชีวิตด้วยนะคะกรณีที่เสียชีวิตเนี่ยดิฉันจะขออนุญาตได้นำเรียนว่าทาง กองทุนนี้ค่ะจะสามารถที่จะชดเชยได้นะคะในอัตรา ห้าหมื่น บาทนะคะอันนี้ไม่ใช่เพียงเฉพาะคนไทยนะคะชาวต่างชาติถ้าหากว่าเสียชีวิตก็จะได้รับเงินดูแลตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานคะในส่วนของเงินกองทุนที่ทางท่านเอง มีความกังวลว่าเราจะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ไหม มันมีเกณฑ์ของมันนะคะแต่ที่ฉันจะให้ท่านสบายใจก็คือนอกจากเงินกองทุนค่ะอีกตัวหนึ่งเรามีก็คือเงินทดลองราชการที่ทุกจังหวัดเบื้องต้นไม่ว่าจะเกิดเหตุไม่เกิดเหตุเรามีอยู่แล้วยี่สิบล้านบาทที่ทางจังหวัดสามารถใช้จ่ายได้ทันทีนี่คือความยืดหยุ่นแล้วก็การปรับตามสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่นะคะจังหวัดเชียงรายเราได้อนุมัติเงินทดลองราชการนี้ไปเพิ่มเติมแล้วนะคะเป็นจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาทอย่างที่ท่านเองน่าที่จะได้ทราบว่าทางจังหวัดนั้นสามารถที่จะเบิกจ่ายในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาทั้งในเรื่องของการดูแลรักษาบ้านเรือนนะคะการซ่อมแซมการใช้เหตุฉุกเฉินนะคะก็สามารถที่จะใช้เงินในส่วนนี้ได้เลยฉันคิดว่า กองทุนหนึ่งที่ดูเหมือนได้จำนวนหนึ่งแต่ก็สามารถที่จะได้เพิ่มนะคะในอัตราที่กำหนดไว้เข้าไปจากอีกส่วนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่ที่ฉันบอกค่ะวันนี้เรามีสามส่วนนะคะที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับความร่วมมือนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทางหน่วยงานทางกระทรวงหลายๆกระทรวงไม่ว่าจะเป็นพม.ดิฉันเองได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ มอบเงินทันทีค่ะในส่วนของกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุนะคะกลุ่มที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยค่ะทางพม.ได้ลงไปดูแลในจังหวัดอย่างครอบคลุมแล้วด้วยฉะนั้นก็จะเป็นหลายๆส่วนที่เข้ามาประกอบกัน ท่านเองอาจจะกังวลว่าแล้วจะเป็นการใช้งบประมาณที่ซ้ำซ้อนหรือไม่หน่วยงานนั้นก็จ่ายหน่วยงานนี้ก็จ่ายดิฉันคิดว่าในภาวะเช่นนี้เราควรที่จะคำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญแล้วก็สูงสุดค่ะหน่วยงานไหนที่สามารถดำเนินการอนุมัติเงินได้ทันทีนะคะโดยเข้าเกณฑ์ตามข้อบังคับที่กำหนดไว้เราก็มีการสั่งการว่าขอให้ทำให้เร็วที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะท่านประธานคะดิฉันจะขออนุญาตให้ข้อมูลนะคะในส่วนของเอ่อการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะ เราได้เห็นภาพของความเสียหายนะคะของพืชไร่นะคะต่างๆที่มีน้ำท่วมแล้วก็หลากที่รุนแรงดิฉันเองได้สอบถามนะคะทางเกณฑ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ซึ่งตัวเลขที่ท่านมีก็เป็นตัวเลขที่เราเคยใช้มาก่อนแล้วนะคะในส่วนของการปรับแล้วก็อยู่ในระหว่าง process ที่ขออนุญาตเพิ่มเติมในขณะนี้ค่ะยกยกตัวอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นข้าวที่ท่านเคยบอกว่ามันประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยค่ะในขณะนี้เราก็จะมีการปรับนะคะมาอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย บาทซึ่งทางกรมบัญชีกลางนะคะก็มีการประสานกันกับทางกระทรวงเกษตรอยู่แล้วก็เราใช้เราใช้เกณฑ์ในเรื่องของเพิ่มตามต้นทุนการผลิต ต่อไร่ด้วยนะคะนี่ก็คิดว่าน่าที่จะได้รับการอนุมัติรวมถึง ได้รับการดูแลแต่ปัญหาที่ดิฉันจะต้องสื่อสารต่อไปนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรเองที่ยังไม่ได้ไปปรับปรุงบัญชีนะคะหรือว่ายังไม่ได้ไปอัปเดตในเรื่องของ การประกอบการไม่ว่าจะเป็นพืชไร่สวนนานะคะหรือว่าทำการประมงทำการปศุสัตว์เนี่ยค่ะก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยค่ะได้ไปปรับปรุงบัญชีด้วยเพื่อที่จะให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วเพราะถ้าหากว่าท่านไม่ได้ไปปรับปรุงบัญชีอะค่ะ เวลาที่ท่านเกิดเหตุฉุกเฉินที่ท่านไม่คาดคิด ในกรณีเช่นนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยอาจจะต้องเอ่อใช้เวลาในการที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงใช้เวลาในการที่จะรวบรวมเอกสารนั่นก็หมายถึงการช่วยเหลือเยียวยาที่อาจจะต้องใช้เวลานานเกินไปด้วยทีนี้วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำที่ภาคเหนือเรามีเป็นปริมาณที่สูงมีจำนวนมากก็อยากที่จะให้ทางพี่น้องเกษตรกรนะคะได้เตรียมพร้อมรับในส่วนนี้ในการที่จะให้ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากทางภาครัฐต่อไปค่ะฉันคิดว่าในเวลาที่จำกัดนะคะเราให้ข้อมูลที่ตรงประเด็นกับพี่น้องประชาชนและถ้าหากว่ามีอะไรที่เป็นข้อสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามกลับเข้ามาได้ฉันไม่แน่ใจว่าคำถามข้อต่อไปของท่านจะมีในส่วนของเอ่อการเตือนภัยหรือไม่นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าการเตือนภัยในขณะนี้จากทางภาครัฐนะคะได้มีระบบ เอส เอ็ม เอส นะคะไปแล้วนะคะท่านเองอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะที่เราคาดหวังไว้มันไม่ใช่ เอส เอ็ม เอส นะมันจะต้องเป็นในส่วนของ Cell Broadcast ซึ่งดิฉันได้อธิบายในเรื่องนี้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่า Cell Broadcast ค่ะเราอยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจัดจ้างระบบนะคะซึ่งจะเสร็จภายในต้นปีหน้าแล้วก็จะสามารถใช้ได้อย่างสมบูรณ์ภายในกลางปีหน้าคือปีหกแปดดังนั้นสิ่งที่เรา launch ออกไปตอนนี้ค่ะในเรื่องของ Short Message เนี่ยคือสิ่งที่เราทำได้เลยทำทันทีก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวง ดี อี นะคะทางกสทช.ทางโอเปอเรเตอร์ที่ได้ให้ความร่วมมือทำงานกันจนเราสามารถที่จะส่งสัญญาณเตือนภัยผ่านทางมือถือด้วยระบบ เอส เอ็ม เอส ตามพื้นที่ของที่ประสบภัยได้แล้วในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาค่ะในคำถามแรกดิฉันขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
Theerarat สำเร็จวาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ในส่วนที่ทางท่านเองอาจจะอยาก ทราบนะคะว่าเราเองจะทำให้การเยียวยาเป็นไปด้วยรวดเร็วที่สุดอย่างไรนะคะอย่างที่ฉันบอกไปว่าในส่วนของการเริ่มต้นนะคะเราได้ดำเนินการแล้วทั้งในส่วนที่อยู่ในงบกลางด้วยนะคะงบกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยหรือแม้แต่งบที่เป็นทดลองราชการด้วยเนี่ยเรามีการดำเนินการอยู่ถ้าหากว่าท่านจะให้ดิฉันได้ตอบตอบช้าๆนะคะดิฉันก็จะขออนุญาตได้พูดให้ช้าๆแล้วก็ได้บอกกับท่านว่าในในกรอบอะค่ะของทางข้าราชการนะคะที่ได้มีการกำหนดไว้เนี่ยค่ะสามารถที่จะนับได้ตั้งแต่วันที่เราประกาศนะคะในเขตพื้นที่ภัยพิบัติต่างๆซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนที่เกิดเกิดความเสียหายในขณะนี้ค่ะมันมีความแตกต่างของพื้นที่แต่ละพื้นที่ด้วยนะคะบางพื้นที่เกิดช้า นะคะบางที่บางพื้นที่เกิดก่อนหน้านี้เนี่ยฉันก็อาจจะต้องให้ทางท่านเองได้ทำความเข้าใจในพื้นที่ประสบภัยให้ได้ชัดเจนว่าไม่ใช่พื้นที่ทุกพื้นที่เกิดพร้อมกันหมดแล้วเราจะได้ช่วยทุกอย่างพร้อมกันหมดในแต่ละพื้นที่เลยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะดิฉันก็จะต้องขอเป็นกรอบนะคะในส่วนของที่ดิฉันได้กล่าวไปว่าถ้าในระเบียบของทางข้าราชการนะคะก็ได้กำหนดว่าไม่เกินเก้าสิบวันนะคะแต่แน่นอนค่ะดิฉันยังย้ำเตือนว่าเราจะทำให้เร็วที่สุดแน่นอนค่ะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะท่านท่านประธานคะในส่วนของพรุ่งนี้นะคะที่เราจะได้ จ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับพี่น้องที่ประสบภัยในส่วนแรกนะคะก็จะอยู่ที่อำเภอแม่สายนะคะจังหวัดเชียงรายก็จะเป็นในส่วนที่ทางพี่น้องประชาชนนั้นได้รับผลกระทบสูงแต่แน่นอนว่าทุกๆพื้นที่เราดูแลอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็จะทำให้ครอบคลุมโดยเร็วที่สุดแน่นอนค่ะในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะดิฉันขออนุญาตใช้เวลาอีกสักนิดนึงจากคำถามที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะก็แน่นอนค่ะการทำงานของทุกๆกระทรวงนะคะกระทรวงการท่องเที่ยวเองเราเองก็อยากที่จะให้ทางชาวต่างชาติได้กลับมานะคะเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่เป็นเส้นทางธรรมชาติต่างๆเนี่ยค่ะที่พี่น้องประชาชนนั้นจะต้องร่วมกันฟื้นฟูให้กลับมามีสภาพดังเดิมในวันนี้เราเราทำงานกันอย่างเรียกว่าไม่มีเวลาพักนะคะเพื่อที่จะให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นโดยเร็วทางกระทรวงอวดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะที่เราได้ลงพื้นที่พร้อมกันมาเนี่ยค่ะก็ได้มีการให้ทางน้องๆอาชีวะเทคนิคต่างๆเข้าไปช่วยซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องประชาชนทางกระทรวงพมอย่างที่ดิฉันได้บอกไปว่าก็ได้มีการชดเชยให้กับทางกลุ่มเปราะบางนะคะไปแล้วเป็นจำนวนหลายร้อยครัวเรือนนะคะซึ่งยังมีหน้าที่ที่เรายังต้องเร่งทำอีกทางคมนาคมค่ะได้ส่งอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะไปดูในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคนะคะถนนหนทางต่างๆที่ถูกตัดขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนดอยอย่างเงี้ยค่ะที่พี่น้องประชาชนนั้น รอการช่วยเหลืออยู่นะคะทางทหารเองก็ได้ส่งเครื่องมืออย่างเต็มกำลังอยู่ในพื้นที่ฉันคิดว่าทุกท่านเห็นภาพนี้อย่างชัดเจนว่าไม่มีใครนิ่งเฉยไม่มีใครนั่งอยู่กับบ้านรอดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วปล่อยผ่านไปแต่ทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่ด้วยความตั้งใจอยากที่จะให้สถานการณ์นี้ผ่านพ้นไปโดยเร็วแล้วก็สถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนจะได้ชีวิตใช้ชีวิตได้ตามปกตินั้นได้กลับมาโดยเร็วเช่นเดียวกันค่ะก็ท่านเอง ต้องขอบคุณนะคะทางท่านผู้ถามท่านถากูลยะแสงนะคะที่ได้ มีความเป็นห่วงแล้วก็อยากที่จะทราบถึงความคืบหน้าของการทำงานของทางภาครัฐค่ะเราเองก็จะได้ร่วมมือกันทำงานทั้งในพื้นที่นะคะแล้วก็ในจุดที่จะต้องเฝ้าเตือนพี่น้องประชาชนให้เฝ้าระวังภัยให้เตรียมพร้อมรับน้ำนะคะให้อยู่ในที่ปลอดภัยให้รักษาชีวิตของตัวท่านนะคะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างนั้นได้กลับคืนมาสู่ปกติโดยเร็วที่สุดด้วยการทำทำงานร่วมกันของทุกๆฝ่ายค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
คุณครับยังมีไว้
ขอบคุณท่านประธานค่ะ เอ่อดิฉันก็ต้องบอกว่าในสิ่งที่ดิฉันได้ชี้แจงแล้วก็นำข้อมูลมาให้เนี่ยค่ะชัดเจนที่สุดแล้วค่ะในเรื่องของมาตรการการเยียวยาแต่จะไม่ตรงใจท่านที่ท่านถามว่าแล้วเราจะกอบกู้เศรษฐกิจขึ้นมาได้อย่างไรในเรื่องของการพักชำระหนี้นะคะเรามีนโยบายตัวนี้อยู่แล้วที่ท่านเองอาจจะไม่ทราบถึงกระบวนการแล้วก็ในส่วนของการทำงานจากทางภาครัฐดังนั้นก็ต้องพูดให้ชัดเจนว่าเรามีมาตรการที่ครบและรอบด้านทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูสถานที่ที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจให้กลับคืนมาดังเดิมในเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจฉันก็ต้องเรียนว่าเมื่อวานนี้ที่ทางรัฐบาลเองเราได้ ปล่อยเงินดิจิตอลวอลเล็ตออกไปนะคะ หนึ่งหมื่น บาทถ้าหากว่าท่านจะดูข่าวแล้วก็ได้เห็นถึง ความตื่นตัวของพี่น้องประชาชนหลังจากได้รับเงินจำนวนนี้ไปแล้วก็ได้ไปจับจ่ายใช้สอยกัน แน่นอนค่ะในพื้นที่ทั้งที่เกิดเหตุและที่ไม่ได้เกิดเหตุเนี่ยค่ะถ้าหากว่ามันมีการหมุนเวียนของเศรษฐกิจมันก็จะเป็นสิ่งที่สืบต่อกันมาในพื้นที่อื่นๆด้วยว่าพื้นที่นี้ดีนะคะพื้นที่อื่นก็ตามมาและการจ่ายเงินของเราก็คือเป็นไปแบบทั่วประเทศนะคะเราเองไม่สามารถที่จะทำงานได้เพียงแค่พูดพูดพูดแต่ไม่ได้ทำนะคะในวันนี้ที่ท่านเห็นข่าวค่ะเราลงไปลงมือทำในพื้นที่จริงๆลงไปช่วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่จริงๆถ้าพูดอย่างเดียวแล้วไม่ทำสถานการณ์สถานการณ์ก็คงไม่สามารถกลับมาได้อย่างโดยโดยเร็วเงินงบประมาณงบกลางก็คงจะไม่ได้ออกไปโดยเร็วนะคะถ้าหากว่าทำแล้วไม่พูดแล้วไม่ได้ทำอะไรเนี่ยค่ะก็ต้องเรียนท่านประธานแล้วก็ที่แม่สายที่ท่านได้สอบถามเมื่อกี้นี้นะคะที่ฉันได้เรียนไปแล้วแต่ท่านอาจจะไม่ได้ฟังเพราะอาจจะเอ่อเอ่ออยู่ใน สนใจจุดอื่นอยู่นะคะที่ฉันบอกแล้วว่าเงินที่เราได้เงินทดลองราชการไปแล้วหนึ่งร้อยล้านเนี่ยค่ะก็คือลงไปในพื้นที่ที่เกิดเหตุได้โดยตรงเชียงใหม่แม่สะเอ่อที่เชียงรายได้รับแล้วนะคะและส่วนที่จะเพิ่มเติมมาใน อนาคตนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพะเยาลำปางสุโขทัยก็เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันมีแนวโน้มที่เราจะต้องเอ่อเพิ่มเงินทดลองราชการในส่วนนี้เช่นเดียวกันท่านอย่าเพิ่งคุยนะคะท่านฟังก่อนท่านจะได้รับทราบว่าดิฉันได้พูดอะไรให้กับท่านฟังบ้างนะคะท่านจะได้บอกว่ามันไม่ชัดเจนอย่างไรเพราะที่ดิฉันได้ตอบท่านไปนี้ถือว่าเป็นความชัดเจนแล้วก็มีกำหนดกำหนดการกรอบการทำงานอย่างชัดเจนแล้วด้วยค่ะอยากให้ท่านฟังให้ชัดเจนนะคะดิฉันเอง อยากที่จะเห็นพี่น้องประชาชนมีกำลังใจที่ดี อยากที่จะเห็นข้าราชการได้ทำงานด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ต้องมีภาวะกดดันจากทางโซเชียลนะคะว่าทำงาน หนักมากแต่โซเชียลไม่ได้เอาไปออกให้คนอื่นเห็นเลยแต่ในขณะที่บางคนไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่โซเชียลเยอะทั่วประเทศไปหมด อันนี้มันเป็นการบั่นทอนจิตใจของผู้ทำงานหน้างานจริงๆฉะนั้นก็อยากให้ท่านได้ปรับแนวความคิดเสียใหม่ว่าในขณะนี้ทุกๆหน่วยงานค่ะลงไปในพื้นที่แล้วก็อยากที่จะเห็นพี่น้องประชาชนนั้นได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดแล้วก็สถานการณ์กลับคืนมาสู่ปกติโดยเร็วก็ขอให้ท่านได้วางใจนะคะแล้วก็ได้ช่วยกันทำงานช่วยกันตรวจสอบแบบนี้ดีแล้วค่ะแต่ว่าขอให้เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับก็